เอาละมาดู เรื่องราวของไทยกับกัมพูชานะครับ
ครับ
ทาง <coughs> กองบัญชาการกองทัพไทยสรุป เหตุการณ์เขาจะสรุปทุกวัน
ครับ
นะสรุปเผยแพร่วันนี้ก็แสดงว่าเป็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับวันนี้1 สิงหาคมก็เป็นเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นในวันที่31 กรกฎาคมนะครับตรวจพบ การเสริมกำลังและสร้างความมั่นคงของฝ่ายกัมพูชาตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับพบการใช้โดรนนะครับ ไม่ทราบฝ่าย บินตรวจการบริเวณที่ตั้งของฝ่ายไทยในหลายพื้นที่ได้แก่ช่องอานมาช่องอานมาอยู่ที่น้ำยืนอุบล ภูมะเขือ นะสัตตโสม ปราสาทโดมตรวนนะครับภูผีนี่อยู่กันทรลักษณ์ศรีสะเกษ ช่องจอมนี่อยู่กาบเชิงสุรินทร์และช่องสายตะกูนี่อยู่ที่บ้านกรวดบุรีรัมย์ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มีโดรนขึ้นไปบิน นะมีโดรนขึ้นไปบิน การดำเนินการต่อทหารกัมพูชา 20 นายที่ยอมจำนนในพื้นที่ช่องซัมแต่ถูกส่งดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายผู้บาดเจ็บ2คนเราส่งตัวไปรักษาที่ค่ายวีรวัฒน์โยธินสุรินทร์และก็ส่งกลับไปนะครับ การวางกำลังควบคุมพื้นที่โดยรอบปราสาทตาควายบริเวณลานหน้าปราสาทตาควายซึ่งเคยเป็นพื้นที่พักและท่องเที่ยวร่วมกันของทั้งสองประเทศปัจจุบันเชื่อว่า นะถูกวางทุ่นระเบิด PMN 2 ซึ่งเคยสร้างความเสียหายแก่ทหารไทยการกระทำนี้ถือเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวา และการนำกำลังเข้าครอบครองโบราณสถาน ยังเป็นการละเมิดอนุสัญญาระหว่างประเทศเพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกันเพราะเจอวางทุ่นระเบิด PMN 2 สรุปสถานการณ์ผู้ได้รับผลกระทบ ยอดสะสมถึงวันที่31 กรกฎาคม พลเรือนเสียชีวิต17บาดเจ็บสาหัส12บาดเจ็บปานกลาง13บาดเจ็บเล็กน้อย13รวมทั้งสิ้น55รายนะครับทหารยังอยู่ที่15ท่านบาดเจ็บ196รวมทั้งสิ้น211สถานการณ์อพยพตอนนี้เหลือผู้อพยพอยู่ในศูนย์พักพิง7จังหวัดรวมทั้งสิ้น 141,115 คนนะครับอุบล 22,171 ศรีสะเกษ 48,621 สุรินทร์ 54,471 อย่างนี้เป็นต้นท่านผู้ชมฮะ
อืม
นี่ แล้วก็1ชั่วโมงที่ผ่านมา Facebook ของคุณวาสนานานุ่วม อันนี้รายงานล่าสุด อันนี้ถือว่าอัปเดตนะตอนนี้กลายเป็นว่าเพจของคุณวาสนานานุ่วมเนี่ยเป็นแหล่งข่าวที่ แม่นเป๊ะเชื่อถือได้นะครับ ที่ปราสาทตาควายทหารเขมรยั่วยุทหารไทยทั้งคืน ลอบตัดลวดหนามป้องกันเข้ามากวนไม่ให้นอน แต่ทหารไทยยิงไม่ได้เพราะคำสั่งห้ามยิง นะครับ สร้างป้อมเสริมอาวุธในปราสาทตาควายแล้วด้วย ยึดปราสาทและสร้างอาณาเขต เขมรยั่วยุไทยฮะ มีรายงานจากหน่วยในพื้นที่ แนวหน้าว่าสถานการณ์บริเวณปราสาทตาควายที่แม้จะมีการหยุดยิง แต่หน้าแนวทหารเขมรจะเข้ามากวนทหารไทยด้วยการตัดลวดหนามเข้ามาหาทหารไทยและก่อกวนจนถึงเช้าถึงจะหยุด และทหารเขมรมีการวางทุ่นระเบิดเพิ่มป้องกันไทยขยายพื้นที่สะท้อนเจตนายั่วยุให้ไทยยิงก่อน แต่ฝ่ายไทยอดทนครับเพราะผู้บังคับบัญชากำชับไม่ให้มีการยิงใดๆ ทำให้กำลังแนวหน้าของทหารไทยที่เฝ้าอยู่นั้นอันตรายอย่างมาก อีกทั้งฝั่งกัมพูชาทำผิดข้อตกลงเสริมกำลังเสริมอาวุธและสร้างป้อมไว้ในปราสาทตาควาย อันนี้ล่าสุดจากคุณวาสนานานุ่วม
นี่
รายงานให้ทราบฮะ
ท่านผู้ชมลอง ฟังที่คุณหนกอ่านหรือท่านผู้ชมลองไปอ่านดูอีกทีที่คุณวาสนาโพสต์เนี่ย แล้วเราจะรู้สึก เห็นใจทหารเลยนะ
ใช่
เห็นใจทหารมากๆเลยนะอยู่ตรงนั้นเนี่ย แล้วให้ฝั่งของไอ้เขมรเนี่ยมันยั่วยุแทบทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนแต่ทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะผู้บังคับบัญชาสั่งว่าห้ามยิงห้ามยิง นี่นะฮะ ไอ้ส่วนภาพนี้เนี่ยมันก็คือเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญอย่างหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งนะซึ่งไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียว อีกชิ้นหนึ่งที่บ่งบอกว่าทาง กัมพูชานั้นมันเล่นฝังทุ่นระเบิด PMN 2 ที่เป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะฮะ นี่นะฮะ แต่ว่าที่ผ่านๆมาเนี่ย เราก็พยายามที่จะเก็บข้อมูลเก็บหลักฐาน จนกระทั่ง มันก็มีคำถามว่าแล้วยังไงต่อ ใช่ไหมโหไอ้นู่นหลักฐานเด็ดเลยไอ้นี่หลักฐานเด็ดเลย นี่เราต้องประนามแล้วนะประนามไปที่นู่นที่นี่ที่นั่น แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ ทางฝั่งเขมรเนี่ยมันรู้สึกรู้สาหรือว่ามันนำพากับการที่เราส่งสื่อไปประนามที่นู่นที่นั่น
อืม เออ
มันนำพากับการที่เรา กูเห็นหลักฐานมึงนะนี่หลักฐานเด็ดเลยไอ้นี่หลักฐานเด็ดเลยนี่หลักฐานเด็ดเลย
เออ
แล้วยังไงต่อ
อืม
ไอ้พวกเขมรไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยมันนำพากับสิ่งเหล่านี้ไหม
เออ
เปล่าเลยนะฮะเปล่าเลย มันก็อาจจะตั้งคำถามกับวิชัยได้หลักฐานเด็ดแล้วมึงทำอะไรกูได้ ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นเนี่ยยุทธวิธีที่เราพยายามเป็นสุภาพบุรุษจนกระทั่ง มันยั่วยุแทบทั้งวันทั้งคืนเอากระสอบทรายไปตั้งบังเกอร์อยู่ภายในปราสาท มันทำจนถึงขนาดนี้แสดงว่ามันไม่นำพาอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย
ใช่
ไม่นำพาอะไรเลยนะ นี่ ท่านผู้ชมการประชุม GBC ซึ่งเป็นอีกข้อตกลงหนึ่งที่เมื่อวันก่อนไปตกลงกันที่มาเลเซียเนี่ย
ใช่
แล้วเมื่อวานนี้ทาง ฝั่งของกัมพูชาก็ทำหนังสือเชิญไทยไปประชุม GBC ที่ กัมพูชา นะฮะปรากฏว่าทางไทยตอบรับว่าประชุม GBC แต่ไม่ไปที่กัมพูชาเพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะปลอดภัยแล้วก็ไม่น่าจะเหมาะสมเพราะว่าเราเป็นคู่ขัดแย้งกันอยู่ควรจะไปประชุมที่มาเลเซีย ล่าสุดทางฝั่งกัมพูชา ก็ตอบรับข้อเสนอของไทยนะครับที่จะประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า GBC ที่มาเลเซีย ก็เสนอให้มีผู้แทนจาก3ประเทศเข้าร่วมด้วยนะฮะคือมาเลเซียสหรัฐแล้วก็จีนได้เข้าร่วมสังเกตการด้วย นี่ แต่กันนั้นก็เถอะท่านผู้ชมฮะ กัมพูชาเชิญเราไปประชุม GBC ที่กัมพูชาเราไม่ไปบอกไปประชุมมาเลเซียสิมันก็ตอบรับทันทีนะ แต่จากที่ผ่านมาเนี่ยที่ ภูมิธรรมไปประชุมที่มาเลเซียครั้งหนึ่ง เราก็เห็นท่าทีของมาเลเซียแล้วนะ
ใช่
ว่ามันไม่ได้เป็นกลางอย่างที่มันบอกว่าจะเป็นตัวกลางในการช่วยไกล่เกลี่ยให้เปล่าเลยนะฮะ นายคนเนี้ยอันวาเนี่ยก็ไม่ได้ทำตัวเป็นกลางเลย ภาพที่เขาแชร์กันไปทั่ว ที่พอ ภูมิธรรมจะขึ้นไปพูดที่โพเดียมมันเอามือกัน แล้วก็ผายมือเชิญภูมิธรรมออกไป
เออ
ส่วนตัวมันก็ไปเดินกอดคอกับคุณมันเนี่ย
เออ
แม้กระทั่งจะไปประชุมมาเลเซียเนี่ยมันก็ยังถูกตั้งคำถามว่าความเป็นกลางมันอยู่ที่ไหนมันมีความเป็นกลางจริงหรือเปล่า
อืม
อีกสถานภาพหนึ่งอย่าลืมนะครับว่า อันวาเนี่ย ผู้นำของมาเลเซียเป็นประธานอาเซียนที่ปรึกษาประธานอาเซียนคือใครทักษิณชินวัตร เนี่ย ฉะนั้นเนี่ยต่างๆนานาเนี่ยมันดูเหมือนกับเราเสียเปรียบไปทุกประตูเลยนะ
อืม
เสียเปรียบไปแทบทุกประตูเลย
อืม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ